แดดดีมากวันนี้ นี่กระเป๋าสาวแคทเขาจะไปเมืองไทย เตรียมพร้อม อากาศดีมากเลยนี่ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะเนี่ย เปิดประตู โอ้ยโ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 ย อากาศดีมากเลย แม่นเรือเด้ กบซาวนา ของแต๊นี่ กบซาวนา ให้ดูบรรยากาศข้างนอกเด้อนี่ ดอกไม้ โอ้ย เป็ดมาขี้ใส่ดอกไม้ฉัน เป็ดมาขี้ใส่ดอกไม้ฉัน ดู ต้นไม้ หอมกระเทียม สาวแคทเตรียมกระเป๋ากลับบ้าน ไปเมืองไทย เดี๋ยวจะได้ไปส่งเขาแล้ว ให้ดูบรรยากาศหน้าเรือ นี่ก็ต้นไม้ฉันนะเนี่ย ดู อากาศดีแต่ว่ามีลม ลม ปุ๊บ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 